กราบสวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องประกันทิดหวยนะครับ พามาชมมาแง่งนะครับว่าหวยลาวออกตัวใดเด้อ 74 70 74 70 44 น่า70นี่น่าจะเป็นล่างนะครับ70ข้างบน744มานะครับ70ข้างล่างตรงๆนะครับ ตรงๆเข้านะครับ70 70ล่าง ข้างล่าง70ถือว่าเข้านะครับมา ได้อยู่5 บาทพี่น้อง ได้5 บาท น่าจะมา80ผมเนาะให้807นี่ผมลงตัวนี้คักอยู่5 บาทคูณ5 บาท บ่ไปยังได้70ก็ ไพ่ ตามต่อพี่น้อง5 บาทเงิน ยุคนี้เอาเบิด แนวทางนะครับ ลาวพัฒนาเด้อ วันศุกร์ที่10มิถุนายน65นะ ลาวพัฒนา วันศุกร์ ที่10ชุด4ตัวบวก ชุดวินจับคู่นะครับ79 02 61 02นะครับ6กับ9ตัวเด่น91 72 นี่ชุด 3 ตัวนะ อันนี้ชุด 4 ตัวเด้อ 4 ตัวจับคู่ครับ ออกชุดวิน 97 79 9 กับ 6 ตัวเดียวกันนะครับ 67 76 61 16 นะครับ 6 กับ 9 ตัวเดียวกัน 91 19 02 20 นะครับ 70 07 70 90 ระวังเบิ้ลนะครับ 99 77 66 ครับ อ๋อ ขอโทษ ขอโทษ แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้อง เห็นบ่ครับ เลขเบิ้ล ชุด 3 ตัว ชุด 4 ตัว ชุดวินจับคู่นะครับ ชัดบ่ ส่ำนี้แหละครับ ขอตัวนอนก่อนครับ